ได้ยินไหม
ได้ยินพี่
ฟังอีกรอบนะ มันหายไปแล้วนะ
ใช่
ได้ยินไหมน้องมอส
ได้ยิน
ได้ยินไหม
ได้ยินพี่ได้ยิน พี่ไหม
ให้มันลากตัวไปช่างมัน ถีบซ้ำเลยน้องมอสมันน่าจะเจ็บจริงแหละ มอสมันน่าจะเจ็บจริงน้องมอสไม่ต้องไปซ้ำมันแล้วพอพอ มันน่าจะเจ็บจริงมันได้แกล้งรอบเนี้ย
จับคอมได้เลยนะพี่
จับคอไม่ได้เลยใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้มากับน้องมอสสองคนนะครับผม สวัสดีครับ ก็เราทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ใส่สร้อยพามาทุกคน ก็มีผมก็ได้ใส่มาน้องมอสก็ได้ใส่มาแต่น้องมอสเนี่ยจะเส้นตื้นมากๆเจออะไรไม่ได้นะก็จะหัวเราะส่วนผมเองก็จะหัวเราะตามนะทุกคน ก็วันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยก็จะมาดูอาการ ต้องเรียกมาดูอาการของยายปอบนะครับผม ซึ่งยายปอบนั้นได้สู้กับเจ้ากอลั่มนะครับผม น้องเบย์บอกว่ายายปอบเนี่ยเจ็บหนักนะเพราะว่าโดนเจ้ากอลั่มเนี่ยกัดตรงคอนะครับผมก็จะมาดูว่าแกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ แต่เราก็ไม่ได้หวังดีนะทุกคนก็มาดูแบบห่างๆเนาะแต่เราก็ได้เอาอาวุธมาด้วยนะก็คือมีดอาคมมาแล้วก็ได้ใส่สร้อยพามาทุกคน ไม่รู้ว่าแกเนี่ยจะยังอยู่ใน กระต๊อบตรงกลางป่าหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับผม ไปน้องมอส
ไปพี่
เอาอาวุธออกมาเลยนะ ยายปอมเนี่ยอย่างที่น้องเบสว่านะเจ้าเล่ห์นะครับผม
ใช่ครับ
บางทีมันก็แกล้งเจ็บนะทุกคน แต่รอบนี้ถ้าเจอมันเจ็บนะมันน่าจะเจ็บจริงนะพอโดนเจ้ากอลัมเนี่ยกัดตรงคอนะ เราก่อนที่มากับน้องเบสนะน้องเบสพาเจ้ากอลัมเนี่ย มาจัดการยายปอบนะครับผม ฟ้าเริ่มสลัวแล้วทุกคน จริงเรามาในช่วงกลางวัน ก็เคยมานะเรามาในช่วงแบบ ใกล้ๆหัวค่ำเหมือนกันทุกคน เผื่อเจอปฏิกิริยาของยายปอบบางอย่างนะ ทุกคน
วังเวงมากเลยพี่นะ
ดูรอบๆเลยนะถ้าไม่อยู่บ้านก็อยู่ในป่าแถบๆนี้แหละ มาให้ฉันตายายก่อน ไปน้องมอส วันนี้ก็มีเพื่อนร่วมทางก็คือน้องมอสนะครับผม วังเวงไหมน้องมอส
วังเวงนะ <coughs> มาคนเดียวนี่น่ากลัวมาก
ดูนะทุกคน น่ากลัวนะ ยายปอบเนี่ยเจ็บหนักนะ ผมบอกไว้ถ้าไม่อยู่นี่ก็แถวๆป่าเนี่ยน้องมอสบางทีมันอาจจะแกล้งเจ็บนะ ยาย
ยาย
ยาย วันนั้นที่ผมมา นั่นก็เหมือนกับยายเนี่ย เขาจะก่อไฟแล้วก็ย่างปลาทุกคน แต่มาในตอน น่าจะอาทิตย์กว่าละ มาในช่วงกลางวันนะทุกคน ช่วงกลางวันเนี่ยยายปอบเนี่ยเหมือนคนปกติมากๆ แทบแยกไม่ออกเลยนะว่าแกเนี่ยเป็นปอบนะ กลางวันเนี่ยเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่ง หุงข้าวแบบทำอาหาร ก่อไฟแล้วก็ ทำกับข้าวอะไรเนี่ย เขาเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งเลยทุกคน แต่พอมาแบบมืดๆเนี่ยก็จะกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะ กลางคืนเนี่ยแกก็ชอบกินของดิบของสดนะทุกคน พอเราเข้ามาในป่าจะมืดมากๆเลยนะ <coughs> น้องมอส มีดอาคมนี่อย่าปล่อยให้หลุดมือนะ
โอเคครับ
เตรียมไว้เลย เราใส่สร้อยพระมาทั้งคู่นะครับ ยาย
ยาย
ได้ยินคนเดินรอบๆนะ ไม่รู้กล้องมันจับเสียงได้หรือเปล่า แล้วก็ได้ยินไหมน้องมอส ระวังตัวนะ
ก็ยายปอบเนี่ยผมชอบ
หรือว่าเราจะไปรอยายแกที่บ้านเลย ในป่านี้มันเข้าไปอีกไหม
เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้พี่
เข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่ เผื่อมันบาดเจ็บนะ
อ๋อ เผื่อมันบาดเจ็บจากเจ้ากอลั่มใช่ไหม
ใช่พี่
เจ้ากอลั่มเนี่ยก็ถือว่า <coughs> ช่วยน้องเบสไปได้เหมือนกันทุกคน
เพราะยายปอบเนี่ยมันร้ายนะพี่
มันร้ายใช่
มันชอบซุ่มดักหลังนะ ชอบโจมตีทางด้านหลังเรานะ
อ๋อ แบบเราเผลออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่พี่
โอเค นั้นเองมองข้างหลัง พี่มองข้างหน้า เองอยู่หลังพี่นะ
โอเค
ไปไม่ต้องเข้าไปลึกอะเพราะมันจะมืดละ
ใช่ มันเป็นอันตรายนะ
ใช่ แล้วอีกอย่างเนี่ยเจ้าเล่ห์นะทุกคน
เอ้ย กระรอก
เจอกระรอก
ใช่
กระรอกเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราไม่เคยได้ยินเสียงเนี่ยเราอยู่คนเดียวเราได้ยินเสียงเนี่ยเราก็หลอนนะทุกคน
ใช่
ไปลงมาเข้าไปด้านใน กระรอกเนี่ยมันวิ่งไวมากนะ
โอ้ อยู่ฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่พี่ ฝั่งกอไผ่ เราจะไปรอที่บ้านเลยนะ
พอเรามาที่โล่งๆเนี้ย ก็สว่างนะพอเราเข้าไปในป่านี้มันจะทึบไปหมดนะทุกคน
ใช่
แป๊บนึงนะมด
ไอ้พี่
เจออะไรตรงนั้นไหม
เดี๋ยวสิ
เสื้อผ้าใครอะ นี่เป็นเสื้อผ้ายายปอบหรือเปล่า เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิฉันดูก่อนฮะ ปิดไฟฉายก่อนตรงนี้มันสว่างอะ ประหยัดไฟนะ ไป
ช่วย ไปตามนี้นะไม่ใช่ช่วย ไม่ช่วย
ไปน้ำมด มาเลย เดี๋ยวพี่นั่งรอด้านล่างฝั่งนี้นะ ติดกับนี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับผม ว่าจะได้เจอยายปอบเจ้าเล่ห์ในสภาพไหนนะครับผม แต่ว่าผมว่าน่าจะบาดเจ็บหนักอยู่นะ ครับผม เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงร้องโหยหวนมาแต่ไกลนะทุกคน น้องมาได้ยินเหมือนพี่ไหม
ได้ยินนะ
ได้ยินจากด้านโน้นข้างบนนู้นนะทุกคน
ใช่
ได้ยินมาแต่ไกลแล้วนะเหมือนกับผมว่าน่าจะเป็นเสียงยายปอบเนี่ยที่ร้องอดโอยเจ็บนะทุกคน ได้ยินมาจากข้างบนแต่ไกลมันน่ากำลังจะลงมาทุกคน ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ
ใช่
ว่าจะใช่ยายปอบจริงหรือเปล่านะครับผม <coughs> เดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตถ่ายฉากยาวไปเลยทุกคนยาวๆไปเลยนะเพราะว่าผมได้ยินเสียงแว่วๆจากด้านบนแล้วนะ
ใช่พี่
เรามารอลุ้นกันว่าใช่ยายปอบหรือเปล่านะครับผม ได้ยินไหม
ได้ยินพี่
ฟังอีกรอบนะ มันหายไปแล้วนะ
ใช่
ได้ยินไหมน้องมัด
ได้ยิน
ได้ยินไหม
ได้ยินพี่ได้ยิน
เอามีดอาคมออกมาข้างๆเลยน้องมัด
โอเค ถือ
มันร้องแบบเจ็บปวดนะทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับผม ว่ายายปอบเนี่ยจะออกมาในสภาพแบบไหนนะครับผม เจ้ากอลั่มเนี่ยก็ถือว่าเก่งนะทุกคนที่เข้าไปตะครุบกัดคอยายปอบได้นะครับผม เดี๋ยวมารอดูนะทุกคน ยายน่าจะได้ยินเสียงจากเราไปเรียกเมื่อกี้นะ เขาน่าจะลงเฮ้ย ใจตั้นแล้วล่ะ
ที่พี่ฟังอย่างแล้วพี่นะ
มันลงมาไวจังนะมอส มันร้องแบบเจ็บปวดนะ เฮ้ยนู่นนะน้องมอส ทุกคนเจอไหม ผมจะซูม มันจับคอตัวเองนะทุกคน
ใช่
ตรงคอนั่นมีบาดแผลใหญ่นะ มันถึงจับไว้อะ
ใช่ ที่พี่บอกว่าก่อนหน้ามันกัดคอ
ใช่ใช่แล้วดูจากสภาพผอมนะมันน่าจะได้กินอะไรมา เพราะว่ามันบาดเจ็บนะ น่าจะลากพวกไก่ป่าเลยไม่ได้นะ
ใช่ น่าใช่
เราต้องระวังตัวนะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีแรงอะ ทุกคน ผมซูมให้ชัดๆนะ มาแล้วน้องมด ไม่ช่วยหรอก น้องมด
โอเค
ไปเร็วลองที่เปิดว่ะ
พี่นะ
ให้มันลากตัวไปช่างมัน ถีบไปถีบซ้ำในรอบให้มันล้มลงไป น้องมดเอาไหม มันแกล้งบางทีมันแกล้งเจ็บน้องมดมา
เจ้าเลย
เดี๋ยว ให้พี่ถือมีดเลยว่าเองจะถือ
พี่ชื่ออะไร
ให้พี่ถือนะ เดี๋ยวมาพี่ถือท่าไทยเนี่ย ระวังเนอะน้องมด
โอเค
ถ้าเกิดอะไรพี่จะวางกล้องรีบไปฟันมันนะ
โอเค
ถีบซ้ำเลยน้องมดมันน่าจะเจ็บจริงแหละ มดมันน่าจะเจ็บจริงน้องมดไม่ต้องไปซ้ำมันแล้วพอ มันน่าจะเจ็บจริงมันได้แกล้งรอบเนี้ย
จับคอมได้เลยนะพี่
จับคอไม่ได้เลยใช่ไหม มันบาดเจ็บตรงคอน้องมดดูแผลมันเวอร์ไหม มันต้องไปจับตัวมันนะมันต้องไปจับแผลมัน ไม่ต้องไปจับโดนแผลมันนะ
โอ้ย
เป็นไงน้องมด
ใหญ่มากโอ้โห มันจะมีหนองด้วยพี่
หนองแบบน้ำหนองอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
เรื่องเหรอ
ใช่พี่ เรื่องกับปูนกับเลือดอะ
อ๋อโอเคโอเคพี่ไปถ่ายไกลไม่ได้แล้วงั้นอ่ะมันพี่ติดเหลืองติดแดงเนี่ย ถอยมาถอยมามันบาดเจ็บจริงรอบเนี้ยทุกคน เจ้ากอลัมเนี่ยกัดคอมันจนมันเป็นแผลเวอร์แล้วก็ น้ำหนองออกมาจากคอไปแล้ว
ใช่พี่
พี่
แผลใหญ่มาก
งั้นพี่ขอลองไปดูเลยนะ ไหนขอ
ระวังตัวนะพี่
จับแขน ใช่เลยน้ำเหลืองมันออกเต็มเลยน้องมอส
ใช่พี่
ใช่อย่างที่เองบอกตรงเนี้ย รอยกัดตรงเนี้ยเหมือนกัดไปเลยอะ
ใช่
มันโดนกัดแบบเวอร์ไปเลยอะ เฮ้ยรอบนี้ทุกคนมันเจ็บทรมานจริงๆนะ
ใช่
มันไม่ได้แกล้งนะ เอาไงมันดิ้นทุรนทุรายมากเลยอะ
เข้าไปช่วยมันไหมหรือว่าไง
ก็ ไม่ต้องเอาไปช่วยน้องมอสมันทำกับคนอื่นไว้เยอะ มันเจ้าเล่ห์ด้วยมันสมควรที่ต้องโดนแบบนี้นะไม่ต้องไปใจอ่อน ช่วยได้แต่ไม่ต้องช่วยมันละ
โอเคพี่
รอบนี้มันไม่ใช่ยายปอบคนเดิมอย่างที่เราเห็นกัน อย่างที่ฟ้าใสเห็นนะฟ้าใสเห็นฟ้าใสยังบอกเลยว่า
ใช่
คนเนี้ยไม่ใช่ยายเขา ยายไปเถอะเราไม่ช่วยยายหรอก มาไป
นี่นะ นิ่งเลย
นิ่งเลยดิ ช่างมันน้องมด ต้องยุ่งกับมัน
อาจจะ
ทุกคน ก็เราเจอสภาพเฮ้ยมันลุกอะ
เฮ้ย
เหมือนมันอยากกินของสดๆแต่มันลุกไม่ไหวอะทุกคน
ใช่ กล้องผอมมาก
ใช่มันผอมลงมากนะ ไม่ต้องตามมา ถ้ามาอีกรอบหนึ่งโดนเมียคมแน่ ไป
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 ทุกคนก็ได้เห็นสภาพมันนะมันไม่ได้แกล้งเจ็บรอบเนี้ยนะมันเจ็บจริงทุรนทุรายใหญ่นะมันลุกไม่ไหวนะทุกคนคนเจอไหม
ใช่ดู
นี่นะผมแค่ มาดูในสภาพว่ามันเจ็บจริงหรือว่าแกล้งเจ็บนะที่โดนเจ้ากอลั่มกัดคอมันนะ ก็คือรอบนี้มันไม่มี เล่ห์เหลี่ยมอะไรนะ ผมให้น้องมอสเนี่ยลองไป กระทืบซ้ำนะมันไม่สู้เลยนะก็เหมือนมันน่าจะเจ็บหนักนะ
ใช่
แล้วแผลมันเวอร์เลย จับมันไม่ให้เหมือนมันหนองมันออกอะทุกคนน้ำหนองมันออกน่ากลัวน่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก ใช่พี่
ผมนี่ก็ไม่สามารถถ่ายให้พี่ๆได้เห็นชัดทุกมุมขนาดนั้นนะ
ใช่
โอเคเราแค่มาเห็นสภาพมันเราก็ รู้สึกว่ามันไม่ได้แกล้งเจ็บนะมันเจ็บจริงนะทุกคน
ใช่
อีกอย่างเราไม่ได้ จะ ช่วยมันนะทุกคน ไปเราช่วยได้แค่แบบพวกคนธรรมดาอะไรเงี้ยเราก็ช่วยได้นะแต่ถ้าเป็น
ใช่
อย่างนี้ พวก ของแบบสิ่งไม่ดี ก็ไม่อยากจะช่วยนะทุกคนไปน้องมอส
ใช่ ไปพี่
ไปมันเริ่มมืดละเดี๋ยวเราต้องเดินทางไกลกันอีกโอเคพี่ๆครับเดี๋ยวตอนเนี้ยพวกเราทั้งสองคนเนี่ยจะรีบกลับบ้านกันแล้วนะครับผม ไปน้องมอส
ไปพี่